นี่ น่าจะเป็นพื้นที่ตรงนี้นะครับให้ถอยเข้าไปอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ วนรถนะครับ
จอดติดเครื่องนานเกินไปนะคะ
โอเค ตรงนี้เลย เราน่าจะถอยได้ไม่เยอะเพราะว่าบางบางฝุ่นเรามันค่อนข้างที่จะหนานะครับฝุ่นเยอะ ที่กระจก พอดีแทงตรงๆได้เลยนะครับยืด เหยียดหน้าไปเหยียดหน้าไป ผมจะเอาให้ตรงที่สุดนะนะครับจะได้ไม่ต้องหลายครั้งนะครับยิ่งมีพื้นที่ด้านหน้าอย่างนี้เราสบายเลยนะครับ จะได้ไม่ ลำบากถอยหลายครั้งนะครับ ถอยทีเดียวให้จบ ล็อกแล้วนะครับผมหลายคนถามว่าภาพล็อกยิงตรงไหนพี่ตรงนี้นะครับเห็นไหม มันจะมีสวิตช์ล็อกอยู่อันนี้เปิดไฟไฟหางนะครับอันนี้สวิตช์ล็อกอันนี้เวลาเราจะ dump นะครับกด dump กดตรงนี้แต่ต้องเหยียบคลัตช์ก่อนทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวพามาดูไปหลังก่อน รถอาจจะรกหน่อยนะครับพอดีผม เวลาถอยพยายามเปิดหน้าต่างนะครับเปิดกระจกเปิดหน้าต่างเปิดประตูนะครับ เราจะได้มองเห็น เผื่อเขาบอกให้จอดอะไรอย่างนี้นะครับเราก็จะมองได้นะครับ แต่ตอนยกดัมอ่ะพยายามเอียงเอียงตัวรถมาทางด้าน ขวานะครับให้ตัวเองมองเห็นหางนะครับผม อันนี้ไม่ตรงดักเข้านี่เลย เดินหน้ามา เดี๋ยวลงไปดู อืมน่าจะถอยเข้ามาได้อีก อุ้ย นี่นะครับสำคัญเลย มันจะเหยียบบังฝุ่นเจ้าของนี่แหละ ถอยเข้ามาอีกนิดนึง โอเค หาเหล็กเลย ผมเอาเหล็กทิ้งไว้ไหน ต้องปลดล็อกนะครับ กันระเบิด ผมล็อกไว้ประจำอันนี้ นี่ ถ้าไม่ล็อกมีความผิดนะครับ ต้องล็อกไว้ ถ้าเราไม่ล็อกเราก็มีความผิด โอเค นี่นะครับใครที่ถามว่ามันเป็นยังไงพับล็อกนี่ครับมันจะพับล็อกตัวนี้วงเดือนตัวนี้เราจะให้ตัวได้ ไอ้ตัวนี้มันจะติดกับอันนี้แล้วพอเวลาเรา กดพับล็อกปุ๊บมันก็จะเด้งปั๊บลงมาล็อกตรงนี้นะครับถ้ามันไม่ล็อกก็พยายามหมุนพวงมาลัยซ้ายขวานะครับหามันเอานะครับมันก็จะดังแต๊กนะให้เราได้ยินนะครับผม ถอยนิดนึง กดล็อกหางเลย โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาดัมกันนะครับ วิธีดัมนะครับผม อันนี้คือวิธีดัมนะครับง่ายๆ เห็นไหมครับ ที บี โอ รูปอันนี้แหละจำไว้ให้ดีนะครับขั้นตอนแรกนะครับเหยียบคลัตช์ลงไปนะครับเหยียบคลัตช์ลงไป กดครับ เมื่อกดแล้วสัญญาณไฟจะขึ้นมานะครับตรงนี้เนาะ เนี่ยเห็นไหมครับแดงๆตรงนี้นะครับมันจะขึ้นมา แล้วเราก็ ทำการนะครับ ยก ถ้าจะยกตัวลูกนะครับ นี่ ให้ยกขึ้นทั้งสองอันนะครับ ให้ยกตัวนี้ขึ้นก่อนนะครับ อันนี้คือขั้นตอนการยกตัวลูกนะครับ ให้ยกอันนี้ขึ้น แล้วก็ดึงอันนี้ขึ้นนะครับ คลัตช์ยังเหยียบอยู่นะครับ แล้วทีนี้เราก็ทำการปล่อยคลัตช์นะครับผม ค่อยๆปล่อยคลัตช์เท้าขึ้นนะครับ แล้วก็เติมคันเร่งหน่อยนิดนึงนะครับผม เห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือสุดแล้วนะครับ ถ้าดัมมันสุดมันก็จะตึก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 อยู่ เราก็เหยียบคลัตช์นะครับ เหยียบคลัตช์แล้วก็มาปิดตรงนี้นะครับ กดปิด ที พี โอ แล้วก็ปล่อยคลัตช์นะครับผม จากนั้น เข้าเกียร์รถนะครับ ค่อยๆเดินออกมา เห็นไหมครับ ค่อยๆเดินออกมานะครับ ค่อยๆเดินออกมานะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะตบท้ายนะครับ อันนี้ผมใส่เกียร์สโลว์เลยนะ ดูฝาท้ายนะครับ พอใกล้จะถึงเราก็เดินมาแล้วก็เหยียบเบรกแรงๆนะครับ ทีนี้มาดูวิธีเอาดัมลงนะครับ คือเราปิด ที พี โอ แล้วใช่ไหมนะครับ เราก็ค่อยๆโยกตัวนี้ลงนะครับ โยกลง ถ้าเราเอาเอาลงเยอะนะครับ มันก็จะไหลเยอะนะ ดูนะ นี่เห็นไหม ก็คือนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ถ้าเราข่มข่มลงไปจนสุดเนี่ย มันจะลงเร็วไปนะครับ ไม่ดี เห็นไหมครับ อันนี้คือผมเอาลงสุดแล้วนะครับ เวลาเรายกขึ้นนะครับ ยกขึ้นอย่างนี้มันก็จะหยุดนะครับ ตึ๊กอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ มันหยุด แล้วก็เอาลงได้นะครับ คือถ้ารถหนักอ่ะ พยายามเอาลงเบาๆนะครับ ตอนเราเทียบน้ำหนักหินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค อันนี้ข้างนอกนะนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ลงตามนะครับ จึ๊บ เรียบร้อย จบแล้วนะครับ ทีนี้เราจะไปถอดตัวลูกกัน นี่นะครับ มาดูการตัดลูกนะครับ ทำได้นะครับ ใครก็ทำได้นะ นี่ พอ ปิดวาล์วลมก่อนนะครับ พยายามถอดสายลมกับสายไฟออกก่อนนะครับให้ตัวล้อเรามันมันล็อกก่อนนะครับผม เพราะถ้าตัว ถ้าเกิดว่าเรามาปลดไอ้นี่เลยอ่ะมันอันตรายนะครับอาจจะทำให้รถเราไหลได้ ครับ สายลมสายไฟสายไฮดรอลิกถอดออกให้หมดก่อนนะครับ จากนั้นก็งัด โอเคเรียบร้อย นี่นะครับเรียบร้อยแล้วขับรถออกได้เลย ปึ๊บตื้อดึบตื้อดึบ ปึ๊บนะครับวิ่งออกแล้วนะครับเราก็จะถอยเข้าที่เดิมนี่แหละครับเนี่ยกองทรายเรานี้นะครับ ถอยเทต่อเลยทำไมถึงตบท้ายเห็นไหมครับที่ตบท้ายเพราะว่ามันมีไอ้นี่เหลืออยู่นะครับเราต้องตบนะครับ ตบให้มันลง โอเค นี่เราจะถอยตรงนี้แหละนะครับ ตัวแม่เนี่ยเราจะใช้คันโยกแค่ตัวเดียวก็คือตัวนอกนะครับ ไม่ได้ใช้สองตัวเนาะ เวลาเรายกดัมเทของเนี่ยเราต้องเทตัวลูกก่อนนะครับก็คือต้องต้องใช้ยกคันโยกขึ้นสองอันนะครับส่วนตัวแม่ยกแค่อันเดียว เดี๋ยวดูครับ นี่ มาทวนความจำนะครับ อันแรกนะครับเหยียบคลัตช์นะครับผมเหยียบคลัตช์ลงไปกด พี พี โอ นะครับ ปั๊บนี่เห็นไหมไฟก็จะโชว์นะครับพอเราไม่กดมันก็ปิดนะครับอย่างนี้นะครับ โอเคเมื่อกดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาคือยกคันโยกนะครับตัวนอกขึ้นนะครับปึ๊บยกขึ้นตรงสุดตัวเดียวพอนะครับผมสำหรับตัวแม่ตัวเดียวพอ จากนั้นนะครับทำการปล่อยคลัตช์ขึ้นนะครับเบาๆ ครับ แบบนี้นะครับผม ตอนยกดัมไม่ต้องใส่เบรกมือนะครับ เหยียบคันเร่งช่วยหน่อยนะครับกันความแตกได้ มัน ฝาท้ายมันสับกองดินนะครับเราก็ปิด ที พี โอ ก่อนนะครับผมกดปิด ระบบดัมก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเข้าเกียร์นะครับเดินหน้าออกมานิดนึงนะครับ แต่อันนี้ไม่ต้องเอาลงนะเอาไว้เหมือนเดิมนะครับเดินหน้าออกมานิดนึงนะครับ นี่ครับเพราะว่าฝา ฝาท้ายมันติดกองดินนะครับจะเห็นอยู่เนาะ จากนั้นนะครับเราก็ กด ที พี โอ เหมือนเดิมนะครับปล่อยคลัตช์ครับผม เนี่ยมันก็จะขึ้นต่อเลยนะครับ อืม ที่เสร็จแล้ว เหยียบคลัตช์นะครับ ที พี โอ เดินหน้านะครับ อ่าเมื่อตบท้ายเสร็จแล้วนะครับเอาลงนะครับอันนี้เอาลง เอาลงนะครับ ปึ๊บ รอหน่อยนะครับถ้าเอาลงสุดมันจะลงเร็วนะครับต้องค่อยๆเอาลงแบบนี้ กระบะเราจะได้ไม่เสียหายนะครับค่อยๆเอาลงดีกว่านะครับ หรือยกยั่งไว้ก็ได้ครับ อันนี้มันจะมีระยะฟรีอยู่ที่ไม่เป็นไรมันจะมีระยะที่มันฝืดอยู่นะครับ ที่เมื่อดำลงถึงแล้วมันก็กดลงสุดครับผม มันจะเป็นลักษณะนี้ ไปเดี๋ยวเอา รถนะครับ เดี๋ยวรถเราไปต่อนู่นนะครับหางอยู่นู่นนะครับ ต่อแล้วก็ออกเดินทางนะครับผม ถอยตามรอยเลยนะครับตามรอยได้เนี่ยโอเคเลยจบเลยนะครับ มันจะเป๊ะๆนะครับ พอใกล้ถึงแล้วเราก็เบรกนะครับปึ๊บไป ลงมาดูเห็นไหมครับถ้าเราตามรอยเนี่ยมันจะเป๊ะๆเลย อือหือ ต้องทำความสะอาดครับ เอาอะไรหนอเดี๋ยวนะ แบบนี้มันไม่ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวมันจะกัดไอ้นี่เรา ทรายนี่มันของแท้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ มันหย่อนไปนะครับ มันหย่อนไปแล้วก็เอาไม้มาค้ำแบบนี้เนาะ ไม้กายสิทธิ์ผม ปึ๊บ พอไหม ไม่พอเอาขึ้นอีก อึ๊บ นี่ ตั้งไว้ประมาณนี้ ตรงเป๊ะนะครับ จากนั้นก็เอาขึ้นนะครับ ปั๊บ นี่ เดี๋ยวผมมาแป๊บ จากนั้นทำยังไงต่อนะครับ ต่อสายไฮดรอลิกเลย ทำความสะอาดก่อนนะครับ ตรงนี้ พยายามทำความสะอาดไป อันนี้เป็นสายระบายนะครับ ไม่ใช่สายกลับนะ สาย สายดันสายกลับมีแค่สายเล็กๆในสายเดียวนะครับ อันนี้เป็นระบายแรงดันนะครับ กันระเบิดนะครับ ปึ๊บ ดึงตัวนี้ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ เป็นลูกเลื่อน นี่ อย่างนี้นะครับ ก่อนเอาเข้าก็มาอย่างนี้ แล้วก็ค่อยเสียบนะครับ เนี่ย ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้สายลม <laughs> สายลมเรามาต่อฝั่งนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แง่งสายลมเข้าอย่างนี้ แล้วก็ลง ปั๊บ แดงกับแดง เหลืองกับเหลืองนะครับ ปั๊บ สายไฟ มันจะมีไอ้นี่อยู่นะครับ มันจะล็อกกับไอ้ตัวนี้จะมาล็อกมันอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ มันจะมีรูช่องนะครับ เป็นเดือยตรงนี้นี่นะครับ เข้าไปนะครับ ล็อกนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายเปิดวาล์วลมสีแดง สีเหลืองนะครับ โอเค ล็อกอันนี้ไปหน่อยนิดนึง ไม่เข้า <laughs> เรียบร้อยนะครับ แค่นี้นะครับผม อันนี้คือสามสิบตันนะครับผมเอามา นี่ตามใบน้ำหนักเลยนะครับ สามสิบตันสิบกิโลนะครับ น้ำหนักรวมห้าสิบตันสองร้อยสามสิบนะครับ เนาะลืมปลดล็อกหางนี่เห็นบ่อยปึ๊บ เห็นไหมครับ ขนาดผมยังพลาดได้เลยนะครับ ดูดีๆนะครับผม ที พี โอ ต้องไม่เปิดไว้นะครับ พยายามดูไฟ เดี๋ยวจะเกิดความเสียหายนะ เพราะว่า ที พี โอ หรือว่า เอ้ย เขาเรียกอะไรนะ เออระบบเอา <laughs> ผมไม่รู้ว่าผมจำผิดหรือเปล่า คือมันเป็นระบบยกดัมอะครับ ตัวนี้มันจะเป็นเกียร์ฝาก ไปปั่นไปปั๊มน้ำมันไฮดรอลิกขึ้นนะครับ ถึงบอกว่าเวลาจะกดมันหรือจะปล่อยมันนะพยายามเหยียบคลัตช์ก่อนนะครับ ต้องเหยียบคลัตช์แล้วก็ ค่อยๆปล่อยคลัตช์ขึ้นเหมือนกับเราเข้าเกียร์รถนี่แหละครับ นั่นคือเหตุผลนะครับผมว่าทำไมต้องเหยียบคลัตช์มันจะเป็นเกียร์ฝากนะครับ อยู่ข้างๆเกียร์รถเราเลยนะครับ เหนื่อยอยู่นะทุกคน <laughs> ผมก็เหนื่อย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ล้างมือครับ